สวัสดีครับ ผมบุญทองทุ่งกุลานะครับ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ เพิ่งทำ ยูทูบ ได้ไม่กี่เดือนเองนะครับ ผู้ติดตามตอนนี้ก็ สามคนนะครับ นะครับ ถ้าใคร อยากจะให้กำลังใจผม อยากจะให้คำแนะนำผม ก็ฝาก คอมเมนต์ คำแนะนำให้ด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ที่ผมมาทำยูทูบเบอร์นะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ผมก็ ดู YouTube เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่า เป็นผู้บริโภคนะครับ รับชม YouTube มาตั้งแต่ไม่ต่ำกว่า สิบ ปีนะครับผม ส่วนมากก็จะรับชมอย่างเดียว คอมเมนต์ด้วยอะไรด้วย แต่ไม่เคยคิดจะมีช่อง ไม่เคยคิดจะทำ แต่มาตอนนี้ผมมีความคิดที่จะ ทำ YouTube นะครับ แรกเริ่มเดิมทีนั้นนะครับ ผมได้ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายรูปนะครับ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ มีกิจกรรมอะไรกับลูกชาย แต่ไม่เคยสนใจที่จะ เอามา ตัดต่อ เอามาตัดแต่งหรือลง YouTube อะไรนะครับ เพราะว่าเราก็คิดว่ารูปของเราเราก็จะเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ แต่ว่าบังเอิญนะฮะ รูปหรือ วิดีโอนะครับที่เราเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ในมือถือบ้าง เก็บไว้ในโน้ตบุ๊กบ้าง พอนานวันเข้านะครับ โน้ตบุ๊กเสีย โทรศัพท์เสีย เปิดไม่ได้ รูปภาพวิดีโอ คลิปอะไรต่างๆ หายเสียหายหมดนะครับ ผมก็เลยอยากจะหาที่เก็บใหม่นะครับ ผมก็เลยมามองที่ YouTube นะครับ เพราะว่าเราสามารถในความคิดของผมนะฮะ เราสามารถ อัปโหลดวิดีโอขึ้นไว้บน YouTube เราสามารถไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่เราไม่เสียอะไรอะไรเลยนะครับ ฟรีครับ ฟรีด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมก็เลยสนใจ เรื่องการทำ YouTube นะครับ ผมก็เลยสนใจเรื่องการตัดต่ออีก เพราะว่าการทำ YouTube เพราะว่าเราจะอัปโหลดวิดีโอ อ่ามันจะต้องดูดีหน่อยอ่าเสียเวลาอีกสักนิด ปรับแต่งอีกสักหน่อย เพื่อที่จะ อัปโหลดไปแล้ว สมมุติว่ามีคนอื่นมาดู ก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับเขา หรือว่าจะให้ความสนุกสนานกับเขาได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ คน ยูทูบเบอร์บ้านนอกนะครับ ยูทูบเบอร์ที่ เริ่มต้นโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมสนใจ สิ่งที่ผมทำ ผมพยายามจะ เอามาเผยแพร่ เอามาบอก เอามาแนะนำ หรือให้คนอื่นแนะนำผมนะครับ เอ่อ ฝากคอมเมนต์ฝากคำแนะนำให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผม